ย่อมาที่เมืองงอยเก่านี่เลี้ยงงัว นี่มันย่างนี่ ตอนนี้ Pailinsai ก็พร้อมด้วยแม่ข้องออนทัวร์นะประดับดินแล้วก็ ตะล่อนทัวร์นะก็ ที่คาดว่าได้ก็ จะเป็นลาววินโดนะจะเป็นไกด์พิเศษ ในการนำทางพวกเขามาเที่ยวอยู่ที่บ้านซบแจมเนาะมาค้างคืนอยู่นี่คืนหนึ่งเนาะบรรยากาศนี่ถือว่าสุดยอดเลยเนาะที่เห็นเราจะมีผ้าสูงๆเนาะ ตอนเช้านี่จะมีหมอกปกคลุมหมด อยู่แถวบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวก็ จะพาชมบรรยากาศจากบ้านสบแจมเนาะไปที่บ้านเมืองงอยเก่าเนาะว่าธรรมชาติและบรรยากาศเลียบแคมแม่น้ำอู่นี่จะงดงามสักใด
ไอ้ก่อนนะเข้าไปในตรงนาปะ
หน้าไม่รู้เออไม่รู้
เข้าไปในดูนา เจ้าเอาตัวไหน
นี่เนาะบรรยากาศถึงเหือนี่สุดยอดเลยนะจะเย็นส ປາຍເນາະ ໄປຕາມສາຍແມ່ນ້ຳອູນີ້ ກໍຈະມີພູຜາສູງໆເນາະ ຢູ່ສອງຝັ່ງຂອງແມ່ນ້ຳອູເລີຍ ກໍມີหลายๆคนเนาะส่วนหลายก็จะมาฮอดแต่บ้านเมืองงอยเก่าเนาะ
โอ้ยจะได้มุก แจมน้ำ
แต่ว่าข้อแนะนำเนาะถ้าหากอยากเห็นวิวงามๆกว่า จากหนองเขียวมาที่บ้านเมืองงอยเก่าเนาะสามารถขึ้นมาที่บ้านสบแจมได้เนาะ นี่เนาะภาพสูงๆงามๆ ซึ่งว่าบ้านสบแจมนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลจากบ้านเมืองงอยเก่าเนาะเอาขี่เรือขึ้นมาประมาณ30หรือว่า40นาทีก็ฮอดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ แม่น้ำอู อยู่ที่ บ้านเมืองงอยเก่าเนี่ยเนาะ นี่เนาะงามเลยเนาะ ผ้าอยู่ทางหน้านี่สุดเลย นี่นะ นี่นะ อยู่จุดนี้ก็จะเป็นท่าเรือเนาะนี่เนาะ ท่าเรือ เราสามารถขี่เรือออกจากหนองเขียวแล้วขึ้นมาเนี่ยเนาะ หลังจากนั้นเราสามารถขี่เรือจาก เมืองงอยเก่านี้ขึ้นไปที่ บ้านสบแจมก็ได้เนาะ นี่นะ <laughs>
ไปนอนคนเด้ นอนบ้านแจ่ม
อันนี้จะเป็นเรือโดยสารนะนี่นะเรือโดยสาร ตอนนี้ก็จะเป็นท่าเรือเนาะประจำบ้านเมืองงอยเก่าเนาะก็จะมีเรือ รับส่ง <laughs> ด้วยนะมีเรือรับส่งนักท่องเที่ยวนะไปมาเนาะจากหนองเขียวมาที่เมืองงอยเก่านี่หรือว่าจะขึ้นไปที่เมืองขว้าหรือว่าบ้านสบแจ่มที่พวกเขาไปมาหันก็ได้เนาะอันนี้จะเป็นเรือ โดยสารเนาะจะมีแขกไล่อยู่เนาะช่วงนี้ก็เพิ่นก็พากันมาเที่ยว เนาะ ถึงว่าบ้านเมืองงอยเก่านี่นะก็จะเป็นไฮไลท์หนึ่ง เนาะของ เมืองงอยเนาะที่มีนักท่องเที่ยวมาพักมาเที่ยวอยู่นี่ นอกจาก หมู่บ้านนี้เนาะสามารถขึ้นไปที่บ้านซบแจมแล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะ หรือว่าเขื่อนน้ำอู่ซ้ำนะ แล้วก็ขึ้นไปที่ เมืองขว้าก็ได้เนาะไปตามล่องแม่น้ำอู่นี่ เขาขึ้น ไปนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเมืองงอยเก่า ก็มาหลายๆเทื่อแล้วเนาะแต่ว่า มาสุดนี้ได้มาผ่านก็จะมารีวิว นะหลังจากที่ว่าพวกเรามา ที่หมู่บ้านนี้แล้วพวกเราจะเดินทางไป ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ก็จะมีบ้านพักเนาะอยู่ยานนี้ไล่เลยเนาะ สามารถมาเลือกพักได้เลย ถึงนี้ ก็จะมี เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ อันนี้มันงัว งัวภายในหมู่บ้านนี่ นะ มันก็จะมีเลี้ยงงัว ถึงว่าเฮาย่างไปพุ่นนะก็จะไปที่ วัดเนาะจะมีวัด อันนี้จะเป็นเฮือนเนาะเฮือนเก่าเนาะตอนนี้เนาะ มันก็ยังอนุรักษ์รักษาไว้อยู่เนาะ อยู่นี่ก็จะเป็นบ้านพักเนาะเฮือนพักรัตนาวงศา นั่นก็จะมีเศษระเบิด อยู่นี่เนาะเป็นโซ่อยู่นี่งามเลย งามเลยนะนี่เฮือนทรงเก่าเฮือนไม้ เฮือนซองซันเนาะ ทางลุมกอทางเทิงเอาไม้เนาะ ก็จะมีห้านอาหาร อยู่นี่เนาะ ร้านอาหารบ้านพักไล่ เนาะอยู่ที่เมืองงอยเก่าเนี่ย ได้ดี นี่นะก็มากับทีมงานเนาะ สบายดี เขาซื้อย่างเนาะไม่คล้องกันทัว
แม่นซื้อจื้อหน่อไม้ซอยสาวเมืองงอย
จื้อหน่อไม้โอ้
บางเทื่อจื้อหลักเทขนาดล็อกซิมมึงก่อน
เนาะ จื้อหน่อไม้
เลย
นี่เนาะสาวน้อยเนาะ ขายหลายๆอย่างเนาะอยู่นี่เนาะ จีนกล้วย
เมาให้เลยดูจากอันดู
ข้าวจีเนาะนี่นะจีนข้าวจี
ที่บ่เลี้ยงเขาจีได้บ่
มะเขือ
ให้ Pailinsai เลี้ยงเขาจีได้บ่
เอาบ่สีเหลือง
สบายดี
สบายดี
กล้องละ
บ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายให้หน่อยยิ้มเลยบ๊ายบายหน่อยหนึ่งสองสาม เออมันแล้วคุณเจอ เอาด้วยนะครับนี่ผมได้อาหารแซ่บจากสาว
เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะก็มาเที่ยวไล่ เนาะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะ เช่นเมื่อในเมื่อก่อนนี่ก็จะเป็นเมืองเนาะ เมืองงอยเก่าเนาะฉะนั้นจึงเอิ้นว่าบ้านเมืองงอยเก่า อยู่ตอนหน้ามันจะเป็นผ้าบูมเนาะผ้าสูงๆแล้วก็เป็นอีไฮไลท์หนึงเนาะอยู่ที่ หมู่บ้านนี้เนาะ
อะไรก็ไม่รู้
นี่นะเห็นเพิ่นฝักกกกกกกอย่างเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเนี่ยนะ
มาอุดหนุนกันได้ไหมมีแต่มาได้หุบนะ
โอ้
ไอ้
อันนี้มันยังเนี่ย สักคานมานี่เนาะ
แม่นแหละ
สักคานเฮ็ดหยังเฮ็ดออล่าบ่เฮ็ดลาบบ่
เฮ็ดเอาล่า
ออล่ามนี่เนาะโอ้เฮ็ดออล่าม
อันนี้ส้มโมนี่
ส้มโม่เนาะฝักส้มโม่
ใน
อ๋อ
อยู่เมืองลาวนี่เป็นกินวัดสุอัน
ยังเฮ็ดนะ <laughs> อันนี้มันหม้อนึ่งยังเนี่ย
ใน ข้าว
นึ่งข้าวบ่อ๋อ
ข้าวเรา